สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมคำพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยมาจากคำทำนายของคุณรชาดา พรหมญาณ หรือว่าที่หลายๆ คนรู้จักกันในชื่อมีแกปปี้พรหมญาณนะคะ
ครับผม ซึ่งท่านก็ใช้ศาสตร์พรหมญาณในการพยากรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็นัยยะที่น่าสนใจจากคำพยากรณ์นี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน สุขภาพ ความรัก โชคลาภ คือดูให้ครบเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆอะค่ะว่ามีโอกาสหรือความท้าทายอะไรบ้าง ตามข้อมูลที่เราได้มานะคะ
ครับ แล้วก็เราก็จะมาพิจารณากันในรายละเอียดเลยว่าคำทำนายเนี่ยชี้ให้เห็นแนวโน้มอะไรบ้าง แล้วก็เอ่อคำแนะนำที่ให้ไว้ในแต่ละด้านเนี่ยมันสะท้อนแง่มุมไหนที่น่าสนใจหรือว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงบ้างนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การงานค่ะ คำทำนายบอกว่างานที่เกี่ยวกับออนไลน์นี่เด่นมากเลยนะคะ ช่วงตุลา แต่ว่า อืม ก็น่าสนใจตรงที่มาพร้อมกับการแข่งขันที่สูงปรี๊ดเลย
ครับผม
คำแนะนำก็คือให้หาแนวทางที่ตัวเองถนัดจริง ๆ แล้วก็มุ่งไปทางนั้นเลย จุดนี้มันบอกอะไรเราคะเกี่ยวกับเอ่อสภาวะการทำงานยุคนี้
เป็นประเด็นที่สะท้อนภาพจริงของการทำงานยุคดิจิทัลได้ชัดเลยนะครับ การที่บอกว่างานออนไลน์เด่น แต่แข่งสูงเนี่ย มันก็ตอกย้ำว่าโอกาสนะมีจริงครับ แต่เอ่อไม่ใช่ทุกคนที่แค่กระโดดเข้ามาแล้วจะสำเร็จ
อืม ค่ะ
การเน้นให้หาแนวทางที่ตนเองถนัด แล้วมุ่งมั่นทำเนี่ย ก็เลยไม่ใช่แค่คำแนะนำทั่วไป แต่เป็นกลยุทธ์สำคัญเลย คือเหมือนบอกว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการตามกระแส แต่มาจากสร้าง แบบว่าจุดยืนเฉพาะตัวหรือนิชที่แข็งแรงพอจะสู้ได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือต้องหาจุดแข็งเฉพาะตัวให้เจอ ไม่งั้นก็อาจจะเอ่อหลงไปกับกระแสได้ง่าย ๆ แต่ก็มีอีกมุมนะคะที่น่าสนใจคือคำเตือนสำหรับคนทำงานประจำว่า ให้ระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงาน ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำงานแบบไหน ก็มีความกดดันความท้าทายรออยู่เหมือนกันนะคะ เดือนนี้
ถูกต้องเลยครับ ความท้าทายดูจะมาในหลายรูปแบบเลย ทั้งแข่งภายนอกสำหรับงานออนไลน์ แล้วก็ความขัดแย้งภายในสำหรับงานประจำ ซึ่งประเด็นเรื่องความขัดแย้งหรือการถูกใส่ร้ายในที่ทำงานเนี่ยเอ่อก็น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงไปถึงความเครียด ความกังวลได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องที่คำพยากรณ์นี้ให้ความสำคัญ เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นความเชื่อมโยงชัดขึ้น ตอนคุยเรื่องสุขภาพกันครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่เรื่องการเงินเลยดีกว่าค่ะ คำทำนายเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ เรื่องความผันผวน แล้วก็มีคำเตือนชัดเจนเลยว่า ห้ามใจใหญ่ใจโตเรื่องลงทุน คือตัดสินใจเร็วไปเนี่ยมีโอกาสพลาดสูง แถมยังต้องระวังเรื่องถูกหลอกลวงฉ้อโกงด้วย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษเลยนะคะ
ใช่ครับคำว่าผันผวนกับอย่าใจใหญ่เนี่ยเป็น keyword สำคัญเลย สิ่งที่คำทำนายกำลังบอกก็คือ สภาพแวดล้อมทางการเงินอาจจะไม่แน่นอน การตัดสินใจที่แบบว่าขาดการไตร่ตรอง หรือทำตามอารมณ์ตามกระแสเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะพลาดหรือสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นลงทุนผิด หรือว่าเอ่อตกเป็นเหยื่อการหลอกลวง
ค่ะ นอกจากการหลอกลวงที่ชัดๆแล้ว การตัดสินใจพลาดเองเพราะรีบร้อนนี่ ก็น่าจะเป็นหลุมพรางสำคัญเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ คำแนะนำให้คิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำหรือลงทุนจึงสำคัญมาก มันชี้ให้เห็นถึงพลังของการวางแผน การวิเคราะห์ข้อมูลครับคำพยากรณ์ไม่ได้บอกว่าห้ามลงทุนนะ
อ๋อค่ะ
หรือห้ามสร้างความเติบโตทางการเงิน แต่เน้นว่าต้องทำด้วยความระมัดระวัง มีสติ แล้วก็ผ่านการคิดมาดีแล้ว ซึ่งถ้าทำได้ตามนี้ผลลัพธ์ก็อาจจะดี กลายเป็นความสำเร็จ สภาพคล่องดีขึ้นได้เหมือนกัน ตรงข้ามกับเอ่อการตัดสินใจแบบหุนหัน ที่อาจจะทำให้การเงินแย่ลง แก่นแท้คือการควบคุมความเสี่ยงด้วยสตินั่นเองครับ
ชัดเจนมากค่ะ การมีสติ การวางแผนนี่ดูจะเป็นธีมหลักที่สำคัญจริง ๆ นะคะ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องสุขภาพได้เลยนะคะ เพราะคำทำนายก็เตือนมาหลายอย่างเหมือนกัน ทั้งเรื่องการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ ที่อาจจะป่วยง่าย แล้วก็มีอาการเฉพาะที่อาจจะเกิดเช่น ปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากัน การไหลเวียนเลือดไม่ดี ไปจนถึงเรื่องความเครียดความกังวล หรือภาวะซึมเศร้า โอ้โห ฟังดูต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้
ใช่ครับ รายการคำเตือนด้านสุขภาพนี่ค่อนข้างยาวและหลากหลายจริง ๆ จุดที่น่าสนใจมากคือการที่คำทำนายเชื่อมโยงปัจจัยทางจิตใจ อย่างความเครียด ความกังวล ภาวะซึมเศร้าเนี่ยเข้ากับการเจ็บป่วยทางกายโดยตรงเลย ซึ่งสะท้อนความเข้าใจว่าสุขภาพกายกับใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันใกล้ชิดมาก
อืม ค่ะ
ปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือการไหลเวียนเลือดเนี่ยอาจถูกกระตุ้นหรือแย่ลงได้ด้วยสภาวะจิตใจที่ไม่สมดุลนะครับ
แล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความซุ่มซ่ามอีกนะคะ อย่างเดินชนนู่นชนนี่จนเป็นแผลเป็นรอย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องความประมาทหรือเปล่าคะ
อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ครับ หรืออาจจะเชื่อมโยงกับสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติก็ได้เหมือนกัน คือเวลาเราเครียดกังวลใจ ลอยก็อาจจะทำให้ขาดสมาธิ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆได้ง่ายขึ้น
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
คำแนะนำที่ให้ไว้สั้นๆ แต่สำคัญมากคือ จงมีสตินะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้งการระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน ลดความเสี่ยงจากความซุ่มซ่าม แล้วก็การรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง เพื่อจัดการความเครียดก่อนที่มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกาย โดยรวมแล้วภาพรวมสุขภาพเดือนนี้ก็เลยต้องการความใส่ใจในทุกมิติเลยครับ ทั้งป้องกันโรคติดต่อ ดูแลสุขภาพจิต แล้วก็มีสติในชีวิตประจำวัน
ดูเหมือนว่าการมีสติจะเป็นคำแนะนำครอบจักรวาลสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะคำทำนายแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยสำหรับคนมีคู่บอกว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่ เพราะทางฝ่ายต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แนะนำให้ลดทิฐิลงบ้าง แล้วคุยกันให้มากขึ้น อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันคือสมดุลที่ละเอียดอ่อนมาก ระหว่างการเป็นตัวเองกับการรักษาความสัมพันธ์ คำทำนายชี้ว่าเดือนนี้เนี่ยความเป็นตัวเองที่สูงของทั้งคู่อาจจะกลายเป็นจุดที่สร้างความตึงเครียด หรือทำให้เกิดระยะห่างทางอารมณ์ได้
อืม ค่ะ
คำแนะนำให้ลดทิฐิ แล้วก็ปรับความเข้าใจ พูดคุยกันให้มากขึ้น ก็คือชี้ไปที่ทางออกโดยตรงเลยครับ คือต้องอาศัยการสื่อสารที่เปิดอก แล้วก็ความพยายามที่จะเข้าใจมุมมองอีกฝ่าย เพื่อประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านช่วงที่อาจจะท้าทายนี้ไปได้ครับ
แล้วสำหรับคนโสดล่ะคะคำแนะนำก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือบอกว่าอย่าเพิ่งน้อยใจ แล้วก็อย่าเลือกเยอะเกินไป ให้ลองเปิดใจ เพราะมีโอกาสเจอคนต่างชาติ ต่างภาษาด้วย อันนี้ตีความได้ว่ายังไงบ้างคะ การเจอคนต่างชาตินี่เป็นแค่โอกาส หรือมันบอกอะไรมากกว่านั้น
คำแนะนำสำหรับคนโสดนี่ก็น่าสนใจครับ มันสะท้อนการสร้างสมดุลอีกแบบหนึ่ง คือระหว่างการมีมาตรฐานในการเลือก กับการเปิดใจให้โอกาสตัวเองและคนอื่น การบอกว่าอย่าเลือกเยอะเกินไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ลดมาตรฐานลงจนไม่เหลืออะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่อาจจะหมายถึงการเปิดใจมองคุณสมบัติอื่น ๆ หรือมองข้ามข้อจำกัดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญจริง ๆ ส่วนประเด็นเรื่องโอกาสเจอคนต่างชาติต่างภาษา ก็เป็นสีสันที่น่าสนใจครับ อาจจะเป็นแค่โอกาสหนึ่งที่เปิดเข้ามา หรืออาจจะตีความในเชิงสัญลักษณ์ก็ได้ว่า การเปิดใจอาจนำไปสู่การเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่คาดคิด หรือการก้าวข้ามกำแพงทางวัฒนธรรม ภาษา ซึ่งก็ต้องอาศัยความเปิดกว้างทางความคิดเหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ ดูเหมือนทั้งคนมีคู่และคนโสด ต่างก็มีบทเรียนเรื่องการปรับตัวการเปิดใจในเดือนนี้นะคะ เอาละมาถึงเรื่องสุดท้ายที่หลายคนอาจจะรอลุ้นกันอยู่ คือเรื่องโชคลาภค่ะคำทำนายบอกว่าด้านนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว มีโอกาสได้โชคแบบไม่คาดฝัน หรือที่เรียกว่าฟลุกฟลุก อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
ใช่ครับ หลังจากที่เราพูดถึงความท้าทาย ความจำเป็นต้องระมัดระวังในหลาย ๆ ด้านมาแล้วเนี่ย การที่คำทำนายระบุว่าโชคลาภค่อนข้างเด่น ก็เหมือนเป็นแสงสว่างหรือด้านบวกที่เข้ามาช่วยสร้างสมดุลนะครับคำว่าฟลุกฟลุกหรือโชคที่ไม่คาดฝันเนี่ยบ่งบอกถึงโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ โดยที่อาจจะไม่ได้คาดหวังหรือวางแผนไว้ล่วงหน้าเลย
แล้วคำแนะนำที่ให้มาคู่กันคือให้หมั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ อันนี้มีความเชื่อมโยงกันยังไงคะ ระหว่างโชคลาภกับการทำบุญ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เพราะแหล่งข้อมูลเชื่อมโยงโอกาสในการได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันเนี่ยเข้ากับการปฏิบัติทางจิตวิญญาณโดยตรงเลย มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าการสร้างบุญกุศล การสวดมนต์ หรือการทำความดีต่างๆเนี่ยอาจจะส่งผลดีกลับมาในรูปแบบของโชคลาภหรือช่วยเสริมพลังด้านบวกในชีวิตได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าทำบุญแล้วจะถูกหวยเสมอไปนะ
ค่ะค่ะ
แต่อาจจะมองว่าเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี หรือการเปิดรับพลังงานบวกเข้ามาในชีวิต ซึ่งอาจนำมาซึ่งโอกาสดีๆ ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงโชคลาภแบบฟลุกๆด้วย ตามความเชื่อนั้นครับ
การถวายของหอม เช่น ดอกไม้พวงมาลัย หรือหนังสือสวดมนต์ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่เชื่อถือนะคะ
ถูกต้องครับ การให้ตัวเลขนำโชค หรือการแนะนำวิธีทำบุญที่เฉพาะเจาะจง เช่น ถวายของหอม ก็เป็นเหมือนเครื่องมือหรือแนวทางปฏิบัติ ที่ผู้ที่เชื่อในคำพยากรณ์นี้สามารถนำไปปรับใช้ได้ เพื่อเสริมสิริมงคลตามความเชื่อ หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อช่วยบรรเทาความกังวลจากคำเตือนในด้านอื่น ๆ ก็เป็นได้ครับ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเลยว่าจะนำไปปรับใช้อย่างไร
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ จากคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามข้อมูลของคุณมี๊แก๊ปปี้พรหมญาณกันไปพอสมควรแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่ผสมผสานกันไป มีทั้งโอกาสอย่างเรื่องงานออนไลน์ หรือโชคลาภที่ไม่คาดฝัน แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายอย่างการแข่งขันที่สูง การเงินที่ต้องรอบคอบ สุขภาพที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ และความสัมพันธ์ที่ต้องการการปรับตัว การสื่อสารที่ดีค่ะ
ใช่ครับ และสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำไปขบคิดต่อ จากการที่เราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้ คือการที่คำพยากรณ์นี้ไม่ได้แค่บอกว่าอะไรจะเกิด แต่ยังเน้นย้ำถึงบทบาทของการกระทำส่วนบุคคล อย่างชัดเจนในแทบทุกด้านเลยครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำให้ หาจุดแข็งเฉพาะตัวในการงาน คิดให้รอบคอบในการเงิน มีสติในการดูแลสุขภาพและป้องกันอุบัติเหตุ หรือลดทิฐิและสื่อสารในความรัก ทั้งหมดนี้ล้วนชี้ไปที่ความสำคัญของการตัดสินใจ และการลงมือทำของเราเอง มันเหมือนกับว่าคำพยากรณ์นี้กำลังบอกใบ้ว่า ถึงแม้จะมีแนวโน้มหรือโอกาสความท้าทายบางอย่างที่เข้ามาตามช่วงเวลา หรือตามดวงชะตา แต่สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ที่เราจะได้รับก็ยังขึ้นอยู่กับการที่เราจะตอบสนองต่อแนวโน้มเหล่านั้นอย่างไร การใช้สติปัญญา ความรอบคอบ ความพยายามและการปรับตัว ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญที่คำพยากรณ์นี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ควบคู่ไปกับเรื่องของโชคชะตาเลยครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อได้ดีมากเลยค่ะว่า เรามีบทบาทในการกำหนดเส้นทางตัวเองมากแค่ไหน แม้จะมีคำพยากรณ์เป็นแนวทางก็ตามสำหรับการเจาะลึกข้อมูลคำพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ